ขึ้นฐานตอนนี้คือเทพ3O นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังสิเอาขึ้นสู่ฐานจุดนะครับ เป็นลำดับต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นอีกฐานหนึ่งนะครับเป็น2ฐานนะครับ นี่นะครับ ฐานเล็กนี่คือสกนะครับ น้ำเข่านะครับ เหล็กกำกับ8เพียงนะครับ
ผมใกล้ๆอย่างนี้หลาย ขอให้ทุกคนเทพสามโอ จงโชคดี3 2 1 ตา
ลำตึงๆไปเลยนะครับ
แห้งครับ ตึ้ง
ไปแล้วไปแล้วไหลลงไปแล้ว
หัวกลับมา ทีมงาน สอง คู่เลย ออกจากฐานแบบคู่ บอให้มันมือ มันเลยบ่มีควัน
รอฟังเวลานะครับ เขาเห็นว่าออกตัวรอฟรีนะครับเมื่อกี้ บ่ได้นั่งทานนะครับพุ่งเลยครับ เทียบ3โอนะครับ นี่คือสอเสถียรนครทันนะครับ สิขึ้นฐาน เสาปูนนะครับ นี่นะครับ สอเสถียรนครทันนะครับ205คะแนนนะครับเมื่อกี้นะครับ เทพ3โอนะครับ ทันใจนะครับ ระดับสวนะครับ
3 2 1ไป
ไปแล้วที่นี่เลย ที่นี่เลยนะครับบางนี่ที่นี่เลย ที่นี่เลยนะครับที่นี่เลย โอ้ย โอ้ยยังไปอยู่ครับ เบรกเบรกเบรกเป็นที่เรียบร้อย เบรกแล้วนะครับ
การวางหางเริ่ม
รอฟังเวลาครับ ส.เสถียรนครทันนะครับ กำลังขึ้นฐาน เสาปูนนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ส.เสถียรนครทัน
ลำบาง
ทันใจนะครับ รวดเร็วนะครับ ได้เบิดมาบนะครับ
40 ผ่าน 345
345 ครับ ส.เสถียรนครทันนะครับ 80 20 นะครับเลขกำกับนะครับ
ครับขออนุญาตครับขออนุญาต ก็พอเด้อต้องลงด้านทางนะครับ ขึ้นสูงสูง ลงสาดสาดตรงไกลๆได้หลาย คุณจะต้องทำได้ ขอทีมงานจงโชคดี
3 2 1 ไป ไปแล้ว
ไปเลยล่ะ หมู่มันพาไป มันเลย โอ้ยอ่อนยอดนะครับ อ่อนยอด นะเบิ่งกันไปครับ โอ้ยควันมันไปทางซ้ายไปทางขวา การวางหางเริ่ม
ไปทางใดละบัด โอ้
ควันยังติดตลอด
ขึ้นแต่ละบั้งนี่โอ้ย ปานงูลอยน้ำ
รอฟังเวลานะครับ นี่คือทีมงานนะครับ นี่นะครับ
ได้สนุกได้เด้อได้อยู่ด้วยวางแผนนะครับ
268 นะครับ ส.เสถียรนครทันนะครับ บั้งไฟล้านฟ้าหลังฝนนะครับ นครทันนะครับ บั้งนี้นะครับ นี่นะครับ ไฟล้านทอ 8 นะครับ
เอาคน เอาคน
เบิ่งนะครับ ใหญ่นะครับ
ไฟทำงานแรงมาเร็ว
ของใหญ่นะครับ อีกบั้งนะครับ ทอ 8 นะครับ
เป็นเรื่องที่เรา
ใหญ่เต็มพิกัด
พี่น้อง
ขึ้นแล้วนะครับ ฟ้าหลังฝนขึ้นแล้วครับ นี่นะครับ ไฟล้านนะครับ ทอ 8 นะครับ ฟ้าหลังฝนนะครับ นี่คือบั้งไฟล้านทอ 8 นะครับ ตอนนี้ขึ้นสู่ฐานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
กับผมไปก่อนเรื่อง อธิกรณ์ใหม่ เข้าฐานได้เลยเด้อ
70 90 นะครับ เลขกำกับนะครับ บนฐานคือบั้งไฟล้านนะครับ ฟ้าหลังฝนนะครับ ทอ 8 นะครับ
กลับมา มาคุยกันอย่างนี้เลย ด้วยกันมาก่อน
หันหน้าดู หันหน้าดู
บ่ได้สร้างยาเก็ดเก้า บ่ได้สร้างยาเก็ดเก้า
แปดเพียง แปดเพียง แปดเพียงนี่ เพียง 20 นะครับ ขึ้นไปอีกแล้วนะครับ
พอแล้ว ไอ้ใหญ่เขากำลังมา ไอ้ใหญ่เขาเป็นหยัง
ราคาไหลขึ้นไปเรื่อยนะครับ ฟ้าหลังฝนนะครับ เขยนครทันนะครับ
30
เพียง 30 นะครับ 10 30 นะครับ
เดี๋ยวเครื่อง ครับผม ครับผม ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้เยอะๆ ยกเดี๋ยวโบกสะบัด ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ไป
ลำไปเลย ลมลำตึงๆ ไปเลย ลำตึงๆ ไปเลย
ลม ลำ ไหล
ลมลำไหลนะครับ
มันขอ
ไฟล้านนะครับ ไหลจูดินแท้นะครับ จูดินแท้นะครับ
จับสักนิดนึงนะครับ ดีแล้วนะครับ
จูดินแท้นะครับ
ขอรอได้เอาไว้ ผ่านแล้วผ่านเลย
ฟังราคานะครับ เวลาเท่าไหร่นะครับ
ครับผม
50 นะครับ ทีมงานบ่ได้หยังเลยนะครับ ไฟล้านทอแปดนะครับ 50 วินาทีนะ